หนังสือ นันทะปชาบดี นิยายอิงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา สุชีพ ปุญญานุภาพเรียบเรียง ให้เสียงอ่านโดย ศราวุธ ชัยดี สมหวังและผิดหวัง ตั้งแต่เวลาเช้าตรู่จนกระทั่งสาย เจ้านายชั้นผู้ใหญ่ผู้น้อย ซึ่งเป็นพระประยุรญาติ พ่อค้า คฤหบดี พราหมณมหาศาล และปุโรหิต รวมทั้งมหาอมาตย์ อมาตย์ราชบริพาร ต่างขึ้นยานบ้าง เดินบ้าง ไปสู่พระตำหนักใหม่ของเจ้าชายนันทะ ประหนึ่งว่าพระตำหนักนั้นเป็นที่ลุ่มเป็นแอ่งน้ำ ซึ่งกระแสธารจากทุกทิศทุกทางจะไหลลงไปรวมกันฉะนั้น บริเวณแห่งพระตำหนักอาจจะมองดูว่ากว้างขวางอย่างเหลือเกินในวันอื่น แต่ในวันนี้เนืองแน่นด้วยบุคคลจากชั้นวรรณะต่างๆจนล้นหลาม พระนางเจ้ามหาประชาบดีทรงปลื้มปิติจนพระอัสสุชนคลอพระเนตร ที่งานสำคัญยิ่งในพระชนมชีพแห่งโอรสของพระนาง มีผู้ไปชุมนุมมากมายเช่นนั้น พระนางทรงทราบดีว่า พระจริยาวัตรของเจ้าชายที่ดีงามต่อทุกคน อ่อนน้อมต่อผู้ควรอ่อนน้อม คารวะต่อผู้ควรคารวะ แสดงไมตรีต่อผู้ควรแก่ไมตรี ซึ่งพระนางได้พยายามสั่งสอนอบรมพระโอรสและพระธิดา ยังถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนั้น บัดนี้ได้แสดงผลออกมาแล้ว จึงอยู่ผู้มาในงานนี้อาจมาเพราะพระราชา อาจมาเพราะพระนาง อาจมาเพราะตำแหน่งหน้าที่ แต่ถ้าด้วยเหตุเพียงเท่านั้น ผู้คนจะไม่ล้นหลามแออัดถึงขนาดนี้ ผู้ที่มาด้วยน้ำใจเคารพรักและนับถือเจ้าชาย ที่ไม่ทรงถือพระองค์ มีพระดำรัสอ่อนหวาน เป็นกันเองกับคนทั้งหลายนั้น มีอยู่มิใช่น้อยทีเดียว แต่แม้คนจะมากสักเพียงไรทุกคนก็มีที่นั่ง ต่างสั้นต่างยาวที่ราชบุรุษได้จัดเตรียมไว้เป็นระเบียบอย่างดีนั้น ช่วยให้ผู้มาในงานได้รับความสะดวกเป็นอย่างดี ไม้ชัยพฤกษ์ซึ่งจัดปลูกไว้ข้ามปีนับจำนวนสิบสิบต้น กำลังเจริญงดงามมีดอกเป็นพวงเหลืองยาว คล้ายจะร่วมฉลองในเคหาประเวศนมงคลของเจ้าชายครั้งนี้ เมื่อลมตอนเช้ารำเพยพัด ก็แกว่งกิ่งใบและพวงดอกประหนึ่งชี้ชวนให้คนทั้งหลายทราบว่า แม้พฤกษาชาติก็พลอยยินดีถวายชัยแด่เจ้าชายผู้น่ารักพระองค์นี้ด้วย วงดุริยางค์ประจำราชสำนักบรรเลงเพลงขึ้นพร้อมกันกับเสียงเป่าสังแกว่งบันเดาะ เมื่อพระราชาเสด็จไปถึงทุกคนยืนขึ้นถวายบังคม และอดสังเกตไม่ได้ว่าทรงมีพระพักตร์สดชื่นยิ้มแย้มไม่เคร่งขรึมเหมือนสมัยที่เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จจากไป พระราชาเสด็จผ่านกลุ่มอำมาตย์ราชบริพารและผู้มาในงานแล้วเสด็จขึ้นบนพระตำหนักต่อมาไม่ช้าก็มีราชบุรุษหลายคนเดินเป็นระเบียบเข้ามาสู่บริเวณเสียงเป่าสังแกว่งบันเดาะและประโคมดุริยางค์ดังขึ้นอีกสมเด็จพระบรมศาสดากำลังเสด็จมาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ทุกคนยืนขึ้นถวายบังคมอีกทั้งในฐานะพระราชโอรสผู้มีสิทธิสมบูรณ์ในราชบัลลังก์และในฐานะที่ทรงเป็นพระศาสดาแห่งโลกลักษณะที่พระตถาคตเจ้าและภิกษุสงฆ์สำรวมอินทรีย์อยู่ในกาสาวพัสคือผ้าย้อมฝาดแบบเดียวกันเคลื่อนไหวอิริยาบถแบบผู้สงบไม่เร่งด่วนรีบร้อนเป็นภาพที่น่าประทับตาตรึงใจยิ่งนัก สมเด็จพระพุทธบิดาเสด็จลงมาทรงต้อนรับด้วยพระอาการยิ้มแย้มแล้วนำเสด็จขึ้นสู่พระตำหนักอันโออากว้างใหญ่ประดับประดาอย่างวิจิตรนั้น เจ้าชายนันทะพร้อมด้วยเจ้าหญิงชนบทกัลยาณีเข้ามากราบถวายบังคมแล้วถอยไปประทับณอาสนะซึ่งจัดไว้เป็นพิเศษท่ามกลางพระประยุรญาติผู้ใหญ่ งานเริ่มด้วยการถวายภัตตาหารลงในบาตรแห่งพระศาสดาและภิกษุสงฆ์ซึ่งเป็นไปอย่างมีระเบียบราชบุรุษทุกคนผู้เกี่ยวข้องในการนี้จัดเตรียมงานอย่างดียิ่งไม่มีการสับสนวุ่นวายไม่มีการลังเลสงสัยทุกสิ่งดำเนินไปโดยลำดับการนำภัตตาหารมาเตรียมไว้เพื่อถวายให้พระราชาและพระประยุรญาติทรงอังคาสคือถวายและดูแลให้ได้ฉันเป็นที่อิ่มหนำก็ดี การนำภาชนะออกไปก็ดีไม่มีการถอยหลังชนกันไม่มีการทำของหล่นหลุดจากมือราชบุรุษเข้ามาทางหนึ่งและออกไปทางหนึ่งแต่ละคนรู้หน้าที่ของตนครบถ้วน ครั้นแล้ววาระสำคัญก็มาถึงเมื่อพระบรมศาสดาพร้อมทั้งพระอัครสาวกและพระสาวกทั้งหลายฉันภัตตาหารเรียบร้อยแล้ว ราชปุโรหิตผู้ควบคุมพระราชพิธีคืออโนมาทัตบิดาของอัคคนิทัต ได้กล่าวประกาศพระนามของเจ้าชายนันทะและเจ้าหญิงชนบทกัลยาณีเพื่อทรงอภิเษกสมรสทั้งสองพระองค์เสด็จจากอาสนะคลานเข้ามาหมอบกราบถวายบังคมพระเจ้าสุทโธทนะมหาราชประทับเหนืออาสนะคู่ซึ่งจัดไว้เพื่อการนี้ ราชปุโรหิตถวายสังอันเต็มด้วยน้ำพระราชาทรงรับมาแล้วทรงหลั่งลงบนพิธีบนพระเศียรของเจ้าชายและเจ้าหญิง ในขณะนั้นเสียงเป่าสังดังกึกก้องดุริยางค์ก็ประโคมขึ้นพร้อมกันพราหมณ์ผู้แกว่งบันเดาะคือกลองเล็กสองหน้ามีด้ามถือใช้เชือกมีปุ่มมากระทบมีเสียงดังทั้งสองด้านเป็นเครื่องหมายว่าบัดนี้การอภิเษกคือการรดน้ำลงบนพระเศียรแห่งกษัตริย์ทั้งสองได้กระทำแล้ว พระราชาและพระนางเจ้ามหาประชาบดีมีพระดำรัสสั้นๆประทานพระพรแล้วเจ้าชายและเจ้าหญิงเสด็จจากอาสนะมายังอาสนะคู่อีกแห่งหนึ่งในที่ใกล้พระบรมศาสดากราบถวายบังคม ลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสคาถาอันเป็นมงคลสั้นๆพอสมควรแล้วประทับนิ่งอยู่ เจ้าชายนันทะและเจ้าหญิงเสด็จออกจากอาสนะนั้นไปประทับณอาสนะคู่อีกแห่งหนึ่งผินพระพักตร์ไปทางพระประยุรวรญาติส่วนรวม ทรงหมอบกราบรับพรจากพระประยุรวรญาติซึ่งทรงเปล่งพระวาจาถวายพระพรพร้อมกันเป็นแบบเดียวกันเสร็จแล้วมีเสียงประโคมเสียงสังและบันเดาะอีกครั้งหนึ่งอันแสดงว่าพระราชพิธีเสร็จสิ้นแล้วสมเด็จพระบรมศาสดาก็เสด็จลุกขึ้นเจ้าชายนันทะเสด็จเข้าไปรับบาตรจากพระหัตถ์เพื่อตามส่งเสด็จเป็นการแสดงคารวะและแสดงอัธยาศัยอันสูง พระราชาทรงยื่นส่งเสด็จในพระตำหนักนั้นซึ่งพระประยุรวรญาติทั้งหลายก็ทรงยืนขึ้นพร้อมกัน เมื่อพระศาสดาเสด็จลงจากพระตำหนักแล้วพระประยุรวรญาติก็เสด็จลงทางบันไดอีกด้านหนึ่งเจ้าหญิงชนบทกัลยาณีเสด็จเข้าสู่ห้องในพระตำหนักซึ่งจัดไว้เป็นที่ทรงพักผ่อนเมื่อเสด็จมาแต่เช้าตรู่ ห้องในพระตำหนักนั้นเมื่อมองทางพระบัญชรจะแลเห็นบุคคลทางเบื้องหน้าพระตำหนักอย่างชัดเจน ขณะนั้นผู้มาในงานกำลังยืนส่งเสด็จพระบรมศาสดาซึ่งมีเจ้าชายนันทะทรงถือบาตรตามส่งเสด็จอยู่ด้วยเจ้าหญิงทรงยืนอยู่ที่พระบัญชรนั้นเผอิญเจ้าชายทรงเงยพระพักตร์มองไปทางพระบัญชรเพราะทรงรู้อยู่ว่าห้องนั้นเป็นที่ประทับพักผ่อนของเจ้าหญิงทั้งสองพระองค์สบพระเนตรกันแล้วต่างก็ยิ้มแย้มเนื่องจากพอจะรับสั่งข้อความให้เจ้าชายทรงได้ยินรู้เรื่องเพราะระยะทางไม่ห่างกันเกินไป เจ้าหญิงจึงตรัสคล้ายกระซิบแต่ก็ดังกว่าเสียงกระซิบว่า ข้าแต่พระลูกเจ้าโปรดเสด็จกลับอย่าให้ช้านักนะเพคะ พระดำรัสเพียงสั้นๆนั้นช่างน่าฟังและน่าประทับใจเสียนี่กระไรเพราะเป็นครั้งแรกที่เจ้าหญิงทรงใช้คำว่า ไอยปุตตะ ข้าแต่พระลูกเจ้าซึ่งภริยาพึงใช้เรียกร้องสามีเป็นการให้เกียรติและแสดงความสนิทใจอย่างสูงคำว่าไอยปุตตะ ซึ่งเป็นคำบาลีหรือบางครั้งก็ใช้คำสันสกฤตว่าอริยปุตระนั้น นอกจากเป็นคำใช้เรียกบุตรของผู้มีเกียรติหรือนายทหารใช้เรียกเจ้านายแล้วชายาแห่งกษัตริย์หรือภริยาของเศรษฐีก็ใช้เรียกสามีเป็นคำไพเราะอ่อนหวาน พระวาจานั้นก้องอยู่ในพระโสตของเจ้าชายเพราะแสดงว่าบัดนี้เจ้าชายทรงมีข้อผูกพันแล้วครั้งแรกเจ้าชายทรงพระดำริว่าเมื่อลงบันไดพระตำหนักแล้วถ้าพระเชษฐาผินพระพักตร์มารับบาตรก็จะส่งถวายณเชิงบันไดนั้นแต่พระบรมศาสดาก็มิได้ทรงหันมาทางเจ้าชาย จึงทรงคิดต่อไปว่า เมื่อพ้นบริเวณพระตำหนักถึงซุ้มประตูกำแพงแล้วอย่างไรเสียพระเชษฐาก็จะทรงหันมารับบาตรแน่นอนเพราะพ้นเขตที่จะทรงเสด็จแล้วแต่สมเด็จพระบรมศาสดาก็ไม่ได้ทรงหันมาดังที่เจ้าชายทรงคาดคิดไว้เป็นอันว่าด้วยความรักและความเกรงพระหฤทัยในพระเชษฐาเจ้าชายทรงถือบาตรตามเสด็จเรื่อยไปจนถึงนิโครธารามแต่ในพระโสตก็ทรงแว่วคำว่า ข้าแต่พระลูกเจ้าอันเป็นคำใหม่ซึ่งพระชายาทรงเรียกร้องให้รีบเสด็จกลับตลอดเวลาครั้นถึงนิโครธารามแล้วเจ้าชายก็ทรงโล่งพระหฤทัยว่าหมดภาระเพียงนี้แล้วคงได้เสด็จกลับเป็นแท้แต่ทันใดนั้นสมเด็จพระบรมศาสดาก็ทรงรับบาตรและตรัสถามว่า นันทะเธอจะบวชไหมเป็นพระดำรัสถามที่เหมือนหนึ่งจะมีอะไรมาขวางอยู่ในภายในพระอุระจะทูลปฏิเสธก็ใช่ที่เพราะเจ้าชายทรงรักและเกรงพระหฤทัยในพระเชษฐาพระองค์นี้อย่างจริงจังมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เมื่อพระเชษฐาตรัสถามย้ำอีกเป็นครั้งที่สองก็จำใจทูลตอบรับว่าจะทรงผนวดซึ่งพระศาสดาก็ตรัสสั่งให้พระสงฆ์ช่วยกันปลงพระเกศาของเจ้าชายทันทีแล้วประทานพระพุทธานุญาตให้เจ้าชายทรงเพศบรรพชิตเมื่อการปลงพระเกศาเสร็จเรียบร้อยแล้วขณะนั้นพระหฤทัยของเจ้าชายเต็มไปด้วยความฟุ้งซ่านดิ้นรนด้วยความระลึกถึงเจ้าหญิงชนบทกัลยาณี ผู้พระชายาพระองค์หาทรงทราบไม่ว่าการที่พระศาสดาประทานเพศบรรพชาให้นั้น แท้จริงก็เป็นการสนองพระปณิธานของเจ้าชายเองที่ทรงตั้งใจไว้ในอดีตการดังกล่าวมาแล้ว เจ้าชายทรงพิโรธพระองค์เองว่า เหตุไฉนจึงไม่ทูลตอบตรงๆว่ายังไม่อยากทรงผนวดกลับไปทูลตอบว่าจะทรงผนวดซึ่งไม่ตรงกับความจริงเลยแต่ไหนๆเมื่อทรงผนวดแล้วก็จะลองลิ้มรสบรรพชิตเพศดูสักครั้งว่าจะเป็นเช่นไร แต่ทรงเชื่อเหลือเกินว่าถึงอย่างไรก็คงไม่พอพระหฤทัยในเพศนี้เป็นแน่ความรักความสนิทใจในพระเชษฐาอย่างเดียวเท่านั้นที่ปลุกปลอบเจ้าชายให้ทรงยอมปฏิบัติตามอย่างว่าง่าย ในการส่งเสด็จของเจ้าชายที่ทรงถือบาตรดำเนินตามพระเชษฐานั้น ราชบุรุษได้ตามเสด็จด้วยหลายคนและเมื่อเห็นเจ้าชายทรงนั่งสงบให้พระภิกษุปลงพระเกศาอันแสดงว่าเจ้าชายจะทรงผนวดเช่นนั้นก็รีบกลับมาทูลพระราชาและพระนางเจ้ามหาประชาบดีให้ทรงทราบ ข่าวการผนวดของเจ้าชายผู้ทรงรับการอภิเษกสมรสอยู่ตอนเช้านี้เอง ได้ยังความตื่นเต้นระคนความตื่นตกใจให้เกิดขึ้นแก่คนทั้งหลายเป็นอันมากเป็นข่าวที่แพร่ไปรวดเร็วเหมือนไฟไหม้ป่าในฤดูแล้ง เจ้าหญิงชนบทกัลยาณีทรงพระกันแสงปิ้มว่าพระชนชีพจะขาดสิ้นไป ในเมื่อทรงระลึกว่าเมื่อเช้านี้แท้ๆพระราชายังทรงหลั่งน้ำอภิเษกพระราชทานท่ามกลางพระประยุรญาติ แต่บัดนี้พระนางได้กลายเป็นม่ายไปแล้วเพราะพระสวามีเสด็จออกผนวดต่อไปจะทรงมองหน้าใครได้เขาจะไม่เล่าลือไปทั่วพระนครหรือว่าเจ้าหญิงชนบทกัลยาณีคงมีข้อบกพร่องอะไรเป็นแท้พระสวามีจึงทรงทอดทิ้งทั้งที่ยังมิได้ทรงอยู่ด้วยกัน ทรงสงสัยเหลือเกินว่าเจ้าชายจะมิได้ทรงผนวดด้วยความเต็มพระหฤทัยแต่จะทำอย่างไรเล่าเจ้าหญิงทรงว้าวุ่นและมองหาทางออกไม่ได้เลย นอกจากอย่างเดียวคือการปลงพระชนชีพพระองค์เอง แต่เมื่อนึกถึงเรื่องนั้น ก็ดูหน้าหวาดหวั่นพรั่นพรึงเสียนี่กระไรหมดความคิดอย่างอื่นแล้วหรือจึงจะคิดทำลายพระองค์เอง จะเป็นด้วยพระหฤทัยตรงกันหรืออย่างไรก็สุดที่จะเดาได้ทันทีที่ทรงทราบว่าเจ้าชายนันทะเสด็จออกผนวดเสียแล้วนั้นพระนางเจ้ามหาประชาบดีก็รีบเสด็จโดยด่วนไปที่พระตำหนักใหม่ซึ่งพระสุนิสายังประทับอยู่และในเวลาใกล้เคียงกันพระนางยโสธราก็รีบเสด็จไปถึงพระตำหนักนั้นเช่นเดียวกัน ทั้งสองพระองค์ผู้บัดนี้ทรงได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นโสดาบันบุคคลหมดความสงสัยในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์แล้วทรงทราบดีว่าเจ้าหญิงชนบทกัลยาณีทรงต้องการเหตุผลและความปลอบโยนพระหฤทัยโดยด่วนถ้าไม่ทรงรีบจัดการให้ดีเรื่องก็จะสิ้นสุดลงในทางร้ายคือการปลงพระชนพระองค์เองโดยไม่ต้องสงสัย พระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีเสด็จถึงพระตำหนักในขณะที่เจ้าหญิงซบพระพักลงกับพระเขนยสะอื้นให้ พระนางเจ้ารีบประทับนั่งเคียงพระสุนิสาประคองกอดด้วยความรักและสงสาร โดยไม่เปล่งพระวาจาใดๆเลยเจ้าหญิงชนบทกัลยาณีเห็นพระนางเจ้ามาประทับเช่นนั้นก็ปล่อยเสียงกันแสงออกมาโฮใหญ่โดยไม่ประสงค์จะปกปิดความโศกกำสด ให้อัดอั้นไว้ต่อไปอีก และเมื่อพระนางยโสธราเสด็จไปถึงและถวายบังคมพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีแล้ว ก็ประทับนั่งเคียงเจ้าหญิงอีกข้างหนึ่งทรงปลอบพระหฤทัยเจ้าหญิงทันทีว่า ดูก่อนน้องหญิงพี่เห็นใจที่ทรงกันแสงเพราะเคยรู้รสด้วยตนเองมาแล้วว่าทำให้สบายใจได้เหมือนกัน ขอจงดูพี่เป็นตัวอย่างครั้งแรกพี่นี้คิดว่าตนเองเป็นคนอัปลักษณ์ อัปภาคหรือโชคร้ายที่สุดที่มีพระสวามีผู้หวังจะได้ครองบัลลังก์แห่งพระจักรพรรดิพระสวามีกลับเสด็จทอดทิ้งออกผนวดปล่อยให้พี่นี้เป็นม่ายอยู่เดียวดายแต่บัดนี้พี่กลับได้คิดแล้วว่าพระสวามีทรงทำเช่นนั้นเพื่อความประสงค์อันยิ่งใหญ่คือประโยชน์ส่วนรวมของโลกเพื่อความผาสุกของมนุษย์ทุกชาติชั้นวรรณะจึงทรงสละประโยชน์และความผาสุกส่วนพระองค์ พี่เข้าใจแล้วว่าความเป็นพระพุทธเจ้านั้นมิใช่เพื่อโปรดผู้หนึ่งผู้ใดโดยเฉพาะ แต่เพื่อโปรดบุคคลทุกคนให้ได้ประสบแสงสว่างแห่งชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าน้องหญิงคิดว่าน้องหญิงโชคร้ายที่พระสวามีเสด็จออกผนวดแล้ว พี่ก็จะเป็นเพื่อนหรือเป็นตัวอย่างของน้องหญิงให้เห็นว่า น้องหญิงไม่ได้เดียวดายเลย ผู้เผชิญชีวิตอย่างเดียวกับน้องหญิง ต้องระทมทุกข์หนักมาถึง7 ปี แต่ก็ได้เข้าใจเหตุผลและประจักษ์แจ้งในธรรมรสได้มานั่งเป็นเพื่อนน้องหญิงณที่นี้แล้ว พระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีทรงซับพระอัสสุชนให้พระสุนิสาแล้วตรัสว่า ลูกหญิงเอ๋ย แม่รู้และเห็นใจลูก ไม่น้อยไปกว่าเจ้าพี่หญิงยโสธราทรงห่วงใย ถ้าเป็นสมัยอื่นที่แม่ยังไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าคืออะไร พระธรรมคืออะไร และพระสงฆ์คืออะไร แม่นี้คงจะร้องไห้ และเป็นคนวิ่งเต้นจัดการเรื่องราวทั้งปวง ให้ลูกนันทะกลับมาให้จงได้ แต่บัดนี้แม่เข้าใจอย่างที่เจ้าพี่หญิงยโสธราเข้าใจแล้ว จึงจะขอกล่าวข้ออุปมาให้ลูกฟัง วันหนึ่งเด็กหลายคนกำลังเพลิดเพลินสนุกสนานอยู่กับการเล่นก่อบ้านสร้างเรือน เล่นตุ๊กตาและยวดยานจำลองต่างๆ ผู้ใหญ่ก็รีบพาเด็กออกไปจากบ้านนั้น ท่ามกลางเสียงร้องไห้และความขัดขืนของเด็กทั้งหลาย แต่เมื่อพาออกไปพ้นบ้านนั้นแล้ว เด็กๆจึงได้เห็นว่าไฟกำลังไหม้บ้านนั้นอยู่ และการที่ตนออกมาได้ ก็เพราะความรักใคร่ความเมตตาปรารถนาดีของผู้ใหญ่โดยแท้ จึงไม่ต้องตายอยู่ในไฟ อีกอุปมาหนึ่งราชกุมารกำลังเพลิดเพลินเล่นอยู่กับพระสหาย พระราชบิดาตรัสเรียกให้ไปพบ ทรงสั่งให้รีบออกเดินทางไปเมืองไกล เพื่อทรงศึกษาศิลปวิทยา อันเป็นการขัดกับพระประสงค์ และความสนุกสนานร่าเริงของราชกุมารนั้นอย่างยิ่ง แต่เมื่อไม่สามารถขัดพระราชโองการของพระราชบิดาได้ ราชกุมารนั้นจึงจำใจเสด็จไปศึกษา อันต้องฝ่าฟันต่อสู้กับความยากลำบากต่างๆ แต่เมื่อทรงศึกษาไปก็ค่อยๆทรงเห็นพระคุณของพระราชบิดาขึ้นโดยลำดับ ว่าวิชาความรู้นี้สูงยิ่ง ประณีตยิ่ง เป็นประโยชน์ยิ่ง และน่าเสียดายยิ่ง ถ้าไม่ได้เรียนรู้ การที่พระราชบิดาทรงเห็นประโยชน์ในการศึกษา ยิ่งกว่าประโยชน์ในการเล่นเพลิดเพลิน โดยไม่มีความหมายนั้น นับเป็นพระมหากรุณา และเป็นการชุบชีวิตให้ใหม่โดยแท้ เป็นการให้ได้พบของมีค่าที่ไม่เคยนึกว่าจะได้พบ ราชกุมารนั้นจึงมีพระหฤทัยจงรักภักดีต่อพระราชบิดายิ่งขึ้น ลูกหญิงเอ๋ยที่แม่กล่าวมานี้ก็เพื่อจะชี้ให้เห็นว่าการที่ลูกนันทะออกผนวดนั้น แม้จะปรากฏว่า เจ้าชายผู้พระเชษฐาทรงมีส่วนชักชวนอย่างสำคัญก็ตาม แต่ในวันหนึ่งลูกนันทะจะรู้ดีด้วยตนเองว่า พระเชษฐาทรงชักจูงให้ได้พบขุมทรัพย์ที่สูงกว่า มีค่ากว่าโลกิยทรัพย์อย่างเปรียบเทียบกันไม่ได้ แม่ขอให้คำมั่นว่า แม่จะไม่ทิ้งลูก เราจะร่วมสุขร่วมทุกข์กัน แม่จะดูแลให้ความสุขแก่ลูกอย่างดียิ่ง เท่าที่จะทำได้ และแม่ขอให้คำปฏิญาณว่า ในชีวิตของแม่นี้ แม่จะทำงานที่สำคัญสักอย่างหนึ่ง เพื่อประโยชน์แก่ลูก แก่เจ้าพี่หญิงยโสธรา และสตรีอื่นๆอีกเป็นอันมาก แม้ว่าจะต้องฝ่าฟันอุปสรรค ความยากลำบากสักเพียงไร แม้ว่าจะเสียชีวิตเลือดเนื้อ แม่ก็จะทำโดยไม่พรั่นพรึง แต่แม่จะยังไม่บอกว่าแม่จะทำอะไร เมื่อวันนั้นมาถึงแล้ว และเมื่อลูกได้รับประโยชน์จากการนั้นแล้ว ลูกก็จะรู้เองว่าเรื่องที่แม่จะทำนั้นคืออะไร และมีประโยชน์อย่างไร